ສະບາຍດີທຸกคน ຂໍຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ Sandee Studio ແລ້ວມື້ນີ້ແສນຈະມາສອນຕັດຄລິບແບບເຮັດຮູບພາບເປັນ สาม ดี สาม มิติ ที่กำลังฮิตลงใน TikTok ก่อนที่เราจะไปเบิ่งคลิปนั้น ขอขอบใจรูปที่ได้มาจากเพจ Anna sonevilay อย่าลืมไปกดติดตามเขาแหละ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ในโปรแกรมแล้ว ให้ทุกคนเข้าไปที่โปรเจกต์ใหม่ จากนั้นให้เลือกรูปภาพสี่รูปภาพ และคลิกเพื่อสร้างโปรเจกต์ เมื่อได้รูปภาพมาแบบนี้แต่ว่าของทุกคนมันบ่เป็นแบบนี้ ให้คลิกเข้ามาที่รูปแบบ เลือกเป็นเก้าต่อสิบหก หน้าจอลง TikTok มันก็จะประมาณนี้เนาะ จากนั้นให้ทุกคนขยายรูปเพื่อให้มันพอดีกับหน้าจอ ตามที่มักเลยเนาะ ขยายเบิดคู่รูปเลย ตัวนั้นมันบ่พอดี โอเค เมื่อได้มาแบบนี้แล้ว ให้ทุกคนไปที่รูปภาพ แล้วย่อลงตามที่แสนจะขึ้นไว้ ย่อเวลามันลง อยู่หน้าจอข้างขวาเลย แสนจะย่อขึ้นไว้ตามหน้าจอข้างขวาเนาะ ย่อเวลา เมื่อย่อรูปแล้วแล้วให้ทุกคนกดมาที่เสียง เพื่อเฮานำเอาเสียงที่เฮาต้องการเข้า จากนั้นกดมาที่แยกเสียงออกแล้ว และให้เลือกคลิปที่เป็นเสียงนั้น และคลิปเสียงนี้แซนจะถิ่มลิงก์ลงใต้คลิปเด้อ ผู้ใดอยากได้ จากนั้นให้กดไปที่รูปภาพเพื่อใส่เอฟเฟกต์ สาม ดี เลื่อนมาข้างขวา เลือกสไตล์ แล้วเลือกซูม สาม ดี ให้ใส่เบิร์ดทุกภาพเด้อทุกคน ใส่สไตล์เนาะ สาม ดี เมื่อได้มาแบบนี้แล้ว จากนั้นให้ทุกคนเปิดฟังเบิ่ง สังเกตได้ว่ามันจะมีเสียง ให้ทุกคนมาร์กไว้ เพื่อเราจะมาใส่เอฟเฟกต์เติม ก็คือคลิกไปที่เสียงเนาะ จากนั้นเลือกจับคู่การตัด เลือกเพิ่มบีท และมาร์กไว้ มันบ่ต้องกระยามันเนาะ โอเค เมื่อได้แบบนี้แล้ว ให้ทุกคนมาเพิ่มเอฟเฟกต์ใส่ เพื่อให้มันสวยงามกว่าเก่า ให้ทุกคนเลื่อนมาที่แท็บเอฟเฟกต์และเลือกเอฟเฟกต์ จากนั้นให้เลือกที่ย้อนยุคเนาะ วี ซี อาร์ หรือว่าทุกคนอยากได้แบบใดก็เลือกเอาเองได้ในย้อนยุค อันนี้แซนก็จะมาเฮ็ดให้เบิ่ง เลือกตกลง มาสังเกตเบิ่งว่าเอฟเฟกต์เฮาอยู่นี้เนาะ ให้เลื่อนมาที่ บอนที่มัน บอนที่เฮามาร์กไว้ นี่บอนนี้เนาะ แล้วให้เลื่อนมาจำตัวนี้ จำขอบตัด คันมันเฮาเฮ็ดบ่ชัดให้ทุกคนใส่สองนิ้วเพื่อซูมเข้า ซูมหรือว่าขยายออก มาที่ขอบตัด จะเห็นได้ว่ามันชื่อบอนเฮาหมายจุด จากนั้นให้ทุกคน copy copy เลยเนาะ คัดลอกกันแหละ ย่านว่าบ่เข้าใจ ก็เลื่อนมาแบบนี้เลย เฮ็ดคือกันทุกบอนทุกจุดเลย ให้มันชื่อบอนเฮามาร์ก โอเค มันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เพียงเท่านี้ก็จะ เป็นการซูม สาม ดี แบบเท่ๆ ไปเบิ่งกันเลยทุกคน